สร้างสรรค์รายการโดย ใช้ทนใช้นานถ่านร็อกเก็ต พี เอส ไอ ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
Satanswer ชุมชนคนดาวเทียมของเราเช่นเคยนะคะ พบกับทุกเรื่องที่เกิดขึ้นในวงการจานดาวเทียมที่เรานำมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับทราบกัน สองทุ่มตรงนะคะ และ แปดโมงเช้าของวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยพี่กบมีแนวทางการตลาดสำหรับงานระบบปี ห้าห้าห้า
ห้าห้า ตลกกันทั้งปีเลย ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าปีหน้าปี
นะ เออ มะโรงงูใหญ่ค่ะเออ
โรงมะโรงงูใหญ่ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ปีมังกรปีมังกร
มาอัปเดต อัปเดตว่าปีมะโรงเนี่ยปีห้าห้าเนี่ยทิศทางของธุรกิจงานระบบเนี่ย
ค่ะ
น่าจะไปในทิศทางไหนน่าจะไปในทิศทางไหน
อืม มันจะรุ่งโรจน์ไปเลยใช่ไหมคะพี่คะ
ใช่ค่ะ จบเทปนี้รบกวนเรียกพี่ว่าเทพธิดาพยากรณ์ด้วย
อ๋อ <laughs> คือมาพยากรณ์ไว้แล้วว่าอย่างนั้น
ถูกต้องถูกต้องมากำหนดทิศทางกันเลยว่าธุรกิจงานระบบเนี่ยในปีหน้าเนี่ยน่าจะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ
<laughs> เออ อืมแต่ก่อนที่จะไปกำหนดเนี่ยขอนิดนึงได้ไหมสำหรับคนที่ เอส เอ็ม เอส นะคะวันนี้เนี่ยสามารถที่จะส่งเข้ามาได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการติชมรายการเสนอแนะรายการรวมถึงอัปเดตข้อมูลข่าวสารได้นะคะพิมพ์
เอาได้ค่ะ อืม ค่ะ
พี เอส ไอ ก่อนเว้นวรรคค่ะแล้วตามด้วยข้อความของท่านส่งเข้ามาที่เบอร์ สี่ห้าสองศูนย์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  วันนี้เรามีเสื้อจาก เอ็ม เทค นี่อาโชว์อีกทีหนึ่งโชว์กันทุกเทปเลยหลายๆคนอยากได้เหลือเกิน
อือหือ งามเหลือเกิน
เอ อ งามมากอ่ะ
จัดไปอ่ะ
ห้ารางวัลเลยนะคะ
ถูกต้อง
ถ้าไม่พอขออีกจากพี่กบนะคะ พี่กบมีอยู่แล้ว
ได้ ได้ส่ง เอส เอ็ม เอส เข้าเครื่องพี่เลยเดี๋ยวพี่จัดให้
<laughs> ไม่ต้อง
นะเอา
ส่งมาในรายการดีกว่านะคะข้อความไหนที่ถือว่าเป็นประโยชน์มากๆสำหรับชุมชนคนดาวเทียมของเรา
ค่ะ
ก็รับไปเลยเสื้ออย่างนี้
ถูกต้องส่งให้ถึงบ้านเลยโอ
อืม แน่นอน แล้วมีของรางวัลพิเศษที่จะเซอร์ไพรส์คุณมากมายด้วย
้ ใช่
การตลาดในปี ห้าห้า นี่
ใช่ห้าห้า
จะเป็นอย่างไรสำหรับงานระบบ
ธุรกิจงานระบบในปีห้าสิบห้าเนี่ยพี่ฟันธงไปเลยนะว่าจะต้องกำหนดเป้าหมายแค่เพียงแต่กลุ่มอพาร์ตเมนต์ที่ไม่เกินแปดสิบห้องเท่านั้น
ทำไมอ่ะ
ต่อหนึ่งอาคารเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเกินจากแปดสิบห้องขึ้นไปเนี่ยจะไม่ใช่ธุรกิจที่อยู่ในกลุ่มของอพาร์ตเมนต์แล้ว
อ้าว
มันจะเป็นธุรกิจของบังกะโลโรงแรม
อืม
นะคะซึ่งบังกะโลแล้วก็โรงแรมกลุ่มนี้ เป็นกลุ่มที่ที่ยังต้องใช้ กระบวนการในการตัดสินใจอย่าง
มาก
มาก
เพราะว่ามีบุคคลหลายฝ่ายอืม
ถูกค่ะใช่แล้วก็มีกระบวนการในการคัดสรรเกี่ยวกับสเปคหรือว่าคุณภาพเนี่ยมาก
อืม ใช่ต้องประต้องประมูลหรือว่าแข่งขันกับหลาย ๆ เจ้า
ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่ตรงกับกลุ่มของช่าง
อืม อือฮึ
นะคะที่เราจะเข้าไปนำเสนอทีนี้เนี่ย
ใช่ๆ
ก็ไม่อยากจะให้มันเกินไปกว่าแปดสิบห้องแล้วก็ไม่อยากจะให้มันเป็นกลุ่มของโรงแรมเนื่องจากว่า
ค่ะ อืม
ช่างในปีห้าสี่ที่ผ่านมาเนี่ยกลุ่มช่างที่เข้ามาอยู่ในวงการของ
อืม
งานระบบเนี่ยเพิ่มมากขึ้นมาก
อืม อืม อืม
ทีนี้พอเพิ่มมากขึ้นเนี่ยปริมาณการนำเสนองานเนี่ยถึงแม้กลุ่มเป้าหมายจะมีเยอะ
ค่ะ
ด้วยช่างที่มีเยอะเขาก็จะ
ค่ะ
โฟกัสผิด
ใช่ๆ
พอโฟกัสผิดเนี่ยบางคนเนี่ยเสนอกลุ่มที่งานมากไป
อะฮะ
นะคะกลุ่มที่ที่ที่มีห้องปริมาณมากไป
เออ
ด้วยกระบวนการของการตัดสินใจเนี่ยทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเขาสู้ไม่ได้
ๆบางทีรอเออ รอมันเหนื่อย
ใช่
มันยาก
ใช่
เออ
แล้วก็หยุดธุรกิจไปเอง
อาใช่
คือเลือกที่จะหยุดตัวเองมากกว่าทีนี้เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเอ๊ะในเมื่อเป้าหมายเนี่ยมันไม่ชัดเจน
อืมๆค่ะ
ไม่ประสบกับไม่ประสบความสำเร็จกับเป้าหมายที่ตั้งไว้ผิด
อือฮึๆ
เลยกลายเป็นคนไม่ประสบความสำเร็จ
อ๋อ
อ่า
พี่กบกำลังจะบอกว่าณปีห้าห้าเนี้ยเราจะต้องมาโฟกัสกลุ่มเป้าหมายของเราใหม่
ค่ะ ใช่
คืออะไรที่มันใหญ่เกินไปแล้วมันยากเกินไป
ใช่ ใช่
ทำให้เราต้องรอการตัดสินใจที่มันนานแล้วเราท้อเนี่ย
ใช่ ใช่
ตัดออกไปเลย
ตามไปเลย
ให้มาเฉพาะเจาะจงเฉพาะกลุ่มที่เราคิดว่าเราสามารถที่จะจับมันได้
ใช่ค่ะใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะได้งาน
อืม ค่ะ
ก็จะสูงขึ้น
ใช่
นะคะเราก็จะใช้ค่าใช้จ่ายต่ำลงด้วยคือไม่ต้องไปวิ่งพล่านว่าถ้าเกิดว่าสมมุติว่าไปถึงหนึ่งร้อยห้าสิบห้อง
ค่ะ ค่ะ
นะคะไม่เสนอเลย ก็ไปดูที่กลุ่มนี้อย่างเดียวเพราะว่ากลุ่มนี้
อือฮึ
ด้วยอัตราส่วนแบ่งเนี่ยพี่มากมากกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะเป็นกลุ่มที่น้อยกว่าแปดสิบห้องทั้งสิ้น
อืม ใช่ๆๆ
นะคะเพราะฉะนั้นพอเวลาเราเข้าไปถูกกลุ่มเนี่ย
ค่ะ
เราเองเราก็รู้สึกมีกำลังใจในการทำงานด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็การแข่งขันมันก็จะสมบูรณ์แบบมากขึ้น
อืม
ทีนี้ปีห้าสิบห้าเนี่ยพี่จะให้แนวโน้มเป้าหมายเอาไว้
ค่ะ
แนวโน้มของกลุ่มเป้าหมายที่เจาะลงไปเลยกลุ่มอพาร์ตเมนต์ไม่เกินแปดสิบห้องเนี่ย
ค่ะ
คืออย่างแรกเลยคือทดแทนระบบเสาอากาศทั้งหมด
โอ้โฮ แน่นอนอยู่แล้ว คืองานบ้านเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะคะคนเนี่ยเริ่มหันมาสนใจจานดาวเทียมหรือว่าซื้อจานดาวเทียมไปแทนที่เสาอากาศ
ที่มีอยู่ในตลาด ใช่ค่ะ ใช่
งานระบบก็เช่นเดียวกันต่อไปเนี่ยบนตึกบนอาคาร
ใช่ค่ะ
หรือว่าโดยเฉพาะตึกที่สร้างใหม่ จะไม่มีเลยเสาอากาศ
ไม่มีเลย
จะมีเป็นจานดาวเทียมหมดเลย
ไม่มีเลย
อืม
ทำไมถึงต้องใช้คำว่าทั้งหมด
อืม
พี่คิดว่าปีห้าสิบห้าเนี่ยหลังจากที่เสาอากาศเนี่ยผู้ผลิตทุกรายเนี่ย
ค่ะ
เลิกไปตั้งแต่มากกว่าแปดปีมาแล้วเนี่ยเสาอากาศเนี่ยไม่มีจำหน่ายแล้ว
อือฮึ
ณปัจจุบันนะคะเสาอากาศเนี่ยไม่มีจำหน่ายแล้วถ้าเกิดว่าเราไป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 ดูในท้องตลาดเนี่ย
ค่ะ ใช่ ๆ ค่ะ
ณวันนี้เลยเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะรับภาคพื้นดินเสาอากาศคือเป็นการรับภาคพื้นดิน
ค่ะ
ภาคพื้นดินเนี่ยกลับมาขายได้อีกครั้ง เมื่อช่วงฟุตบอลที่ผ่านมา
ใช่
แต่มีแต่เพียงหนวดกุ้งเท่านั้นและเป็นหนวดกุ้งที่นำเข้าจากจีนเท่านั้น
อืม
ไม่มีไม่มีแบรนด์ไทยที่ไทยเป็นผู้ผลิต
ค่ะ
ยกเว้นสต็อกเก่าของเขาเท่านั้น
เออเออ
เพราะฉะนั้นปี ห้าสิบห้า เสาอากาศเนี่ยไม่มีจำหน่ายแน่นอน
อ่าฮะ
นะคะสองก็คือเสาอากาศเนี่ยที่ติดเอาไว้ หลังจากแปดปีเลิกผลิตก่อนหน้านั้นก็คือมีติดมาบ้าง
ใช่
ถึงปีนี้เนี่ยเสาอากาศชำรุดแล้วแน่นอน
เออแหมใช้มานานมากแล้วแล้วบางทีเจอลมเจอพายุเงี้ยมันก็จะมีหักมีโค่นไปบ้างอืม
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะก็คือรับรับสัญญาณได้ไม่ดีแน่นอนต้องต้องปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
แนวโน้มเป้าหมายอย่างแรกเนี่ยคือให้ทดแทนไปเลยกับกลุ่มเสาอากาศทั้งหมดเลยทั้งหมดในตลาดนะคะ
อืม ค่ะ
แนวโน้มเป้าหมายข้อที่สองเนี่ยก็คือ
ค่ะ
โทรทัศน์ดาวเทียมนะปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นช่องรายการผ่านดาวเทียมเนี่ย มันจะมีมากกว่า กลุ่มของภาคพื้นดินอยู่แล้ว
ใช่ถูก
นะคะก็คือเป็นช่องที่มีมากกว่า
อืมแล้วเป็นช่องคุณภาพด้วย
แล้วก็ ช่องคุณภาพคัดคัดมาเลยเอาเฉพาะว่ากลุ่มที่
อืม ใช่
ช่องที่เขา เป็นแนวหน้า
ใช่
นะคะเป็นแนวหน้าสำหรับเป็นคอนเทนต์ในการผลิตช่องรายการ
อืม อือฮึ
นะคะกลุ่มแนวหน้าก็เอ่อ Workpoint คุณปัญญานิรันดร์กุล
ถูกโอ้โหผู้นำด้านการผลิตรายการที่เกี่ยวกับเกมโชว์โดยเฉพาะอืมได้รางวัลมาเยอะแยะมากมายหลายสถาบัน
ใช่ช่องนี้เขา ใช่ ใช่ค่ะก็คือถ้าเกิดว่าเออ เป็น museum นี่ก็น่าจะได้สัก museum หนึ่ง
<laughs> ขนาดนั้นเลยนะ
นะคะ ช่องเขาดีจริงๆนะคะกลุ่มที่สองก็อาจจะเห็นกลุ่มกันตนา
เออค่ะ อืมกันตนาก็มีหลายช่อง
นะคะที่ ใช่ที่แนวโน้มอาจจะใช้ช่องรายการที่มีคอนเทนต์เนี่ยเพิ่มมากขึ้นวาไรตี้มากขึ้นคุณภาพมากขึ้นนะคะกลุ่มที่สามเนี่ย
ค่ะ
อาร์ เอส Promotion
โอ้โหอันนี้มาเป็นแพ็คของความบันเทิงเลยทีเดียว
โอ้โหกลุ่มนี้นี่อันนะละครแนว abstract
อ๋ออย่างนั้นเลย
ละครแนว abstract
แต่หนูมองว่าในเรื่องของเอาใจวัยรุ่นมากกว่า
โอ้วาไรตี้มาก
เออเพลงก็เยอะศิลปินก็แยะกิจกรรมมีมากมายอย่างนี้โอ้โห
ใช่ ใช่ไอ้ยังเราก็มีให้ดูนะ
คือ
ช่องที่พี่เต๋ามาร้อง
ว้าย
ชุดหัวโจกอะเคยฟังปะ
อย่างเราอะไรล่ะอย่างพี่คนเดียวเนี่ยตัดตัดนิดนึง
ยังเราอ๋อ โอ้ยมันมันแยกกลุ่มไว้
หนูต้องคามิคาเซ่ค่ะ
อ๋อคามิกาเซ่เหรออ๋อพี่ก็นึกว่าฟังเต๋ารุ่นที่ว่าพกหัวนั้น
อืม อุ้ย
เขาก็ยังเอาใจพวกที่อายุยี่สิบห้าเหมือนพี่นะ
ได้ได้โอ้ยี่สิบห้า
เออใช่ไหมยี่สิบห้า ฟังอยู่เนี่ย ใช่ไหมคะ
มาโรงเนี่ยรู้สึกว่าจะรอบที่เท่าไหร่แล้วคะ
<laughs> สองรอบยี่สิบสี่ ใช่ไหมคะหรือว่าเป็นเป็น
โอเคโอเค อ่ะ
ช่องรายการที่เป็นคอนเทนต์ที่ชัดเจนเลย
อือหือ
ก็การ์ตูนครับ
โอ้โหแน่นอนอยู่แล้วสำหรับคุณน้องๆหนูๆคือบ้านไหนเนี่ยไม่มีช่องการ์ตูนเนี่ยไม่ได้เลยนะ
การ์ตูนชัดๆไม่ได้เลย
โอ้โหเพราะว่าทุกบ้านจะต้องมีเด็กอ่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็กลุ่มอพาร์ตเมนต์เป็นช่องที่ต้องมีอ่ะ
อืม ใช่
ช่องที่ต้องมี
แหมหลายครอบครัวนะไปอยู่อพาร์ตเมนต์เนี่ยแปดสิบห้องเนี่ยโอ้โหแปดสิบครอบครัวจ้ะ
ใช่ ใช่
อืม
ก็ต้องการ์ตูนสักนิดหนึ่ง
นิดนึงอืมเป็นทางเลือก
อาอาจจะห้องหนึ่งมีสองเครื่องด้วยโทรทัศน์ใช่ไหมคะคุณลูกก็เปิดมุมซ้ายคุณแม่อาจจะดูที่มุมขวาอยู่นะคะก็แบ่งๆกันนะคะแนวโน้มเป้าหมายข้อที่สามเลยเนี่ย
เออใช่ ค่ะ ค่ะ อืม
ปีหน้าเนี่ยการแข่งขันในธุรกิจอพาร์ตเมนต์สูงแน่นอน
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มที่เป็นกลุ่มเดิมเจ้าของอพาร์ตเมนต์ชุดเดิมก็ต้องจัดบริการให้มันดีขึ้น
อืม
นะคะบริการก็อาจจะหมายถึงอาจจะมี Wi-Fi ด้วยวิฟิ
ค่ะ
ฟรีอย่างเงี้ยสมมุติสมมุติ
อินเทอร์เน็ต
เพราะว่าคอมมัน
ไร้สาย
ถูกอินเทอร์เน็ตไร้สายรับกันบริการก็ต้องดีขึ้นนะคะรวมไปถึงเคเบิลด้วย
ค่ะ อือฮึ
นะคะเอาน้ำอาจจะไหลแรงมาก
อ่า
นะคะไฟอาจจะสว่างมาก
ถูก <laughs> คือต้องอัปเกรดในเรื่องของการบริการเข้าไปด้วย
อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะบริการดีขึ้น นิดหนึ่งไม่งั้นจะสู้เขาไม่ได้เพราะว่าตึกเราเก่าแล้ว
เออ ใช่ ใช่ แล้วก็มันตึกใหม่ก็เยอะแยะ
ใช่
คอนโดก็ถูกลงเออ
ถูกต้อง แล้วยังจะลดภาษีบ้านหลังแรก
ถูก เออรัฐบงรัฐบาลอะไรก็ว่าไป
ใช่ไหมอ่ะ เพราะฉะนั้นปีหน้าเนี่ยจะเป็นการส่งเสริมกลุ่มอสังหาริมทรัพย์อย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม ที่คุณอืม
กลุ่มที่จะต้องแข่งขันในระบบธุรกิจอพาร์ตเมนต์จะสูงมาก
ใช่ ใช่ จะต้องกระตือรือร้นที่จะพัฒนาแล้วแหละอืม
ถูกต้องดังนั้นคุณภาพของการบริหารงานหรือว่าการจัดสรรทรัพยากรภายในบริการดูแลลูกค้าคุณภาพต้องมากขึ้นด้วย
โอ้โห นี่ฝากไปถึงผู้ประกอบการเลยนะเนี่ยอืม
ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือถ้าเกิดว่าธุรกิจของอพาร์ตเมนต์ดีขึ้นก็จะส่งผลให้ความต้องการในงานระบบ
ใช่
สูงขึ้นตามไปด้วย
เพราะต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยในการที่เราจะพิจารณาห้องพัก
ค่ะ
มันจะต้องดูว่าสิ่งอำนวยความสะดวกมีมีอะไรบ้างเออ
ใช่ ใช่ไปถึงเราต้องเราไปดู
ลิฟต์มีไหม
ใช่
อ่าไฟฟ้าน้ำไหลตลอดหรือเปล่า หน่วยเท่าไหร่อ่าอันนี้ต้องคำนวณมา
ใช่
อินเทอร์เน็ตมีหรือเปล่า
ค่าเช่า
ใช่ค่าเช่าเออ
ยุติธรรมกับเราไหม
ทีวีดาวเทียมมีไหม
ถูก
คือต้องบอกว่าทุกบ้านอะมีทีวี
ใช่
แล้วแล้วเราติดทีวีไปแล้วอะมันเป็นกลายเป็นชีวิตประจำวันเข้าห้องนี่ต้องเปิดทีวีแหละอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่ ใช่
อย่างน้อยๆคือเป็นเพื่อนก็ยังดีแต่ถ้าทีวีไม่ชัดนี่อารมณ์เสียนะ
ใช่ค่ะ อารมณ์เสียนะไม่อยากจะคุยด้วยเลย
อืม อืม
จะย้ายก็เสียค่าย้ายด้วยเออ
ใช่ไหมมันต้องจ่ายล่วงหน้าอย่างนี้
ใช่ยึดค่าเช่าอีก
เออ ถูกอุ้ยเยอะ
พอเข้าไปดูอ้าวถ้าเกิดว่าเราเราไปเจาะใช่ไหมสมมุติว่าอ้าวอยากดูทีวีชัดๆก็ไปติดจานสินี่คือธุรกิจของอพาร์ตเมนต์แต่ก่อนนะ
ค่ะ อืม อืม
อยากดูชัดๆก็ไปทำเองสิ
ค่ะ
อ่าแต่ว่าพอเวลาเขาไปเจาะผนัง
ค่ะ
เป็นรูขึ้นมาเงินมัดจำก็
โอ้โหโกรธเขาอีกเออ
เงินมัดจำก็ได้ไม่ครบ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม
แล้วหักแพงเกินจริงด้วยอ่ะ
เออเลือดเกินอะเลือดเกินอะมีความหลังอะไรกับอพาร์ตเมนต์ปะ
มากมาก ถูก <laughs> พี่ความหลังค่ะพี่
อ๋อเหรอ
เพราะอะไรรู้ป่ะคือแบบเวลาเราออกจากห้องย้ายห้องเนี่ยเราก็ตรวจสอบอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยใช่ไหม
อืม
แล้วเสร็จปั๊บเนี่ยเงินมัดจำตอนนั้นที่จ่ายไปเกือบหมื่นนะคะ
โอ้โห
เออ แล้วเสร็จหักคืนมาให้เราสองพันอ่ะพี่
เอาไว้แปด
อ๋อคือแบบ
แม่เจ้า
คือคือแบบว่าเออมีความหลังจริงๆคือโกรธแล้วคือห้องนั้นเนี่ยมีคนมาเช่าต่อแล้วเราบอกว่ามันเสียหายตรงไหนขนาดนั้นเพราะเราอ่ะก็เช็คแล้วก่อนที่จะออก
ใจร้ายเสียจริง ใช่ แค่เราเอาก๊อกน้ำมา
เออโอ้ยไม่ใช่ <laughs> นั่นแหละเราก็เลยแบบโหมันขูดเลือดขูดเนื้อกันขนาดนี้เลย
อ๋อไม่ใช่ ปีห้าสิบห้าธุรกิจของอพาร์ตเมนต์เนี่ยพี่ค่อนข้างจะมั่นใจว่าเขาจะทำอย่างนั้นไม่ได้ละ
อืม
เขาต้องปรับเกี่ยวกับกลยุทธ์หรือแม้แต่การโปรโมชั่นนะ
ใช่ด้วย
กลุ่มลูกค้าเดิมเออสมมุติเออกลุ่มลูกค้าเดิมอาคิสลาตาเอออยู่มาสิบปีเออเดี๋ยวแถมให้ฟรีเดือนหนึ่ง
โอ้โห ต้องอย่างนั้นเลยเออ
ต้องอย่างนั้นเลย เพราะว่าธุรกิจเนี่ยจะแข่งขันกันสูงมาก เพราะฉะนั้นกลุ่มที่เป็นเจ้าของเดิมอยู่แล้วก็ต้องปรับปรุง
อืม ค่ะ
กลุ่มที่เป็นธุรกิจใหม่ที่จะเข้ามาลงสู่การตลาดแข่งขันเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
เขาเขามีจุดดีตรงตึกเขาใหม่
ใช่ค่ะ
ทุกอย่างเขาใหม่หมดเดินสายใหม่หมด
อือฮึ
ทุกอย่างมาใหม่หมด เพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มเก่าต้องพัฒนากลุ่มใหม่ก็ต้องแข่งขันเข้าสู้ เพราะฉะนั้นเนี่ยธุรกิจมันจะบีบเข้ามา
ใช่ ใช่ค่ะ บางทีด้วยความใหม่เนี้ยคือผู้บริหารเนี่ยเป็นเด็กใหม่ไฟแรงเนี้ยเออ
ค่ะ ใช่
มันสอดรับกับความต้องการของคนที่พักอาศัยอะไรอย่างเงี้ยไง
ใช่ค่ะใช่
โอ้โหกินขาดอยู่แล้ว
อ่านขาด อืม
นะคะ ต้องเปลี่ยนแนวคิดแล้วแหละสำหรับผู้ประกอบการนะคะ
ใช่ค่ะ อืม
อ่ะยังมีอีกหลายๆแนวโน้มนะคะ ที่จะเกิดขึ้นในปี ห้าห้า นี้จะเป็นยังไงมาต่อกันในเบรกหน้าพักสักครู่ค่ะ สร้างสรรค์รายการโดย อุ่นใจปลอดภัยทุกที่ด้วยกล้องคอมเทลแซท แคทเทเลคอม สุนทรียภาพแห่งการสื่อสาร กลับมาในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมวันนี้รายการ Satanswer ของเรานะคะ ยังอยู่กับทิศทางการตลาดงานระบบปี ห้าห้า ค่ะ เมื่อเบรกที่แล้วเนี่ยพี่กบก็ได้นำเสนอไปนะคะ ถึงแนวโน้มของปี ห้าห้า นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกำหนดกลุ่มเป้าหมายนะคะ ของเพื่อนช่างที่จะเข้าไปนำเสนองานว่า หนึ่ง อพาร์ตเมนต์เนี่ยไม่ควรเกินแปด แปดสิบ ห้องนะคะ รวมถึงเป้าหมายที่บอกว่าเสาอากาศเนี่ยจะหายไปนะคะ ระบบทีวีดาวเทียมจะเข้ามาแทน
ค่ะ
ช่องทีวีดาวเทียมที่มีคุณภาพจะเพิ่มมากขึ้น
อืม
และก็ที่สำคัญการแข่งขันในเรื่องของอพาร์ตเมนต์ต่างๆนะคะ ที่จะพัฒนาขึ้นเพื่อบริการคุณลูกค้าให้ประทับใจ
อืม
ยังมีอีกแนวโน้มหนึ่งค่ะพี่กบที่น่าสนใจมาก
ค่ะ
การเติบโต
การเติบโต
อืม
การเติบโตในกลุ่มของอพาร์ตเมนต์จะสูงมากๆสูงมากๆด้วยเหตุผลที่นักลงทุนเนี่ยบ้านเราเนี่ยมีนักลงทุนแฝงอยู่เยอะ
ค่ะ ค่ะ
ในยิ่งในกลุ่มของตัวเมือง
อืมใช่
จะยิ่งมีนักลงทุนที่แฝงตัวเนี่ยอยู่เยอะ ทีนี้เนี่ยด้วยเศรษฐกิจจากปีห้าสี่ที่ผ่านมาใช่ไหมคะเดี๋ยวประเทศนี้ก็มีปัญหาเดี๋ยวประเทศนั้นก็มีปัญหา
ค่ะ
ก็ยิ่งจูงใจให้นักลงทุนที่มีอยู่ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเนี่ย
อืม
สนใจในธุรกิจนี้มากขึ้นเพราะ
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นการลงทุนด้วย เงินออมของเขาคือเงินนิ่งของเขาเนี่ยแค่เพียงครั้งเดียวแล้ว
ค่ะ เป็นเสือนอนกินแล้วอ่ะเอออือฮึ
ยาวไปเลยโอ้ยาวไปเลย ยาวไปเลยทีนี้เนี่ยเอ่อเมื่อเมื่อนักลงทุนทั้งหมดเนี่ยสนใจในธุรกิจนี้มากขึ้นเขาถามว่าทำไมเขาถึงสนใจ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มในประเทศเนี่ยกลุ่มลูกค้าที่เป็นร้านค้า ขายของให้กับเราเนี่ยเป็นกลุ่มลูกค้าที่มีกันอย่างยาวนานเนี่ย
ค่ะ อือฮึอือฮึ
ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะทำธุรกิจนี้ควบด้วยทั้งสิ้น
อืม
เนื่องจากเขาคิดแล้วว่าอืมเนี่ยถ้าเกิดว่า เราจะเอาเงินลงทุนไปเสี่ยง ทำธุรกิจเหมือนเดิม
ค่ะ
ถึงมันจะได้ผลตอบแทนสูงแต่ความเสี่ยงสูงมาก
ใช่
ณตอนนี้
อือฮึ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นธุรกิจนี้เนี่ยมันให้ผลตอบแทนเนี่ยถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์มันสูงกว่าการฝากธนาคารเอาไว้ทีนี้เนี่ยในปีห้าสิบห้าเนี่ยการเติบโตอพาร์ตเมนต์จะสูงด้วยเนื่องจากแหล่งท่องเที่ยวจะขยายตัวมากขึ้นด้วย
อืมใช่ บางทีไม่น่าเชื่อนะว่าบางที่ที่เราเคยเห็นว่ามันเป็นที่ธรรมดาเขาสามารถที่จะ ทำให้มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้
อืม มีหินก้อนนึง
เออ
เนี่ย เข้าไปมีหินเป็นอ่านี่นะครับจุดเด่นของเขาก็คือหินก้อนนี้
ค่ะ
ถามบอกว่าทำไมมันแหลมมาก
เออ
มันแหลมมากจริงๆลองไปดู
พยายามให้มันเป็นที่สุดไงเออ
อะไรอย่างเงี้ยอ่าใช่ไหมแหลมที่สุดสูงที่สุดมนที่สุด
เออ เอออะไรอย่างนี้
เพราะฉะนั้นเนี่ยแหล่งท่องเที่ยวจะขยายตัวมากขึ้นถามว่าทำไมจะขยายตัวมากกว่าปีห้าสิบสี่
อ่ะ
พี่เชื่อว่าปีห้าสิบสี่เนี่ยคนไทยใช้เงินกับการการ
เที่ยว
ดูแลบ้านซะเยอะ
อ๋อหลังจากน้ำท่วมอืม
ใช่ค่ะหลังจากน้ำท่วมมา
อืม
ก็วิกฤตตุ๊ดๆมาหนึ่งสองสามสี่ห้า
ค่ะ ค่ะ
ปีหน้าเนี่ยมันก็เป็นการแบบบำรุงบำเรอ
ถูกต้อง
ทางด้าน
อืม
หัวจิตหัวใจเรา
ใช่ใช่แต่มีอยู่เยอะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย แหล่งท่องเที่ยวก็จะกระจายตัว
อืม
สูงขึ้นทุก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 จังหวัดก็จะหันมาให้ความสนใจเกี่ยวกับธุรกิจภายในประเทศ
ใช่ ใช่ใช่
เกี่ยวกับแหล่งท่องเที่ยว
อืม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 
อย่างสุดท้ายก็คือสถานศึกษาเนี่ยมีความต้องการเพิ่มสูงขึ้น ประชากรเราสูงขึ้นนะ
อืม ค่ะใช่
ทีนี้เนี่ยพอไปดู ธุรกิจเกี่ยวกับสถานศึกษา ในต่างจังหวัด
ค่ะ
เอาเอาเฉพาะในต่างจังหวัดได้เห็นชัดเจนมากเลย
อือฮึ
นักเรียนเพิ่มมากขึ้น สถาบันเอกชน
มากขึ้นใช่ถูก
เพิ่มขึ้น พอเวลามันเนี่ยมันขยายตัวเพิ่มมากขึ้นเนี่ยเดิมทีเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็น ระบบการส่งเสีย แบบเก่าๆเนี่ยแบบพวกเราอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่าฮะ
อาจจะอาศัยวัดอยู่บ้างอะไรบ้าง
<laughs> มีมี
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้นะ สถานที่มันจะต้องอยู่ใกล้กัน
<laughs> อุ๊ย เออ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นธุรกิจที่ที่เป็นอพาร์ตเมนต์ใกล้เคียงกับสถานศึกษาจะก่อตัวเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าพ่อแม่เนี่ยพ่อแม่สมัยใหม่เนี่ยเขา
อืม ค่ะ ใช่
เชื่อใจ แล้วก็ไว้ใจลูกว่าเนี่ยไปอยู่ที่นู่นดีกว่าเพราะว่าหนึ่งคุณไม่ต้องเดินทาง
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
สองก็คือคุณไม่ต้องมาเป็นภาระของทางบ้านตื่นแหกขี้ตาไปตั้งแต่เช้าใช่ปะ
เออฮะ
อ่าพ่อแม่เอาน้ำแต่งตัวดูแลตัวเองได้แล้วอ่าไปจ่ายค่าเช่าดีกว่า
อ่าฮะ ค่ะ
ลดค่าเดินทางลงอืม
ใช่อยากให้ลูกสบายคืออยู่ใกล้เพื่อนด้วยอะไรด้วยติได้ติวหนังส่งหนังสืออะไรอย่างนี้
ได้ติวกัน
เราก็ <laughs> เราก็คิดไปในแง่ดีอ่า
ถูก เด็กเรียนว่างั้น
พ่อแม่หวังดีอย่างนี้
เด็กเรียนน้อย
อืมก็ว่ากันไป
อ่า ข้อสุดท้าย
จะมีมากขึ้นอ่ะฮะ
ข้อสุดท้ายเลยนะคะ แนวโน้มที่มันเป็นเป้าหมายเลยเนี่ย
ค่ะ
ที่ให้เลือกกลุ่มของไม่เกิน แปดสิบ ห้องเนี่ย เหตุผลหนึ่งก็คือ เอ่อ กลุ่มช่างที่เพิ่งเริ่มจะสนใจในธุรกิจเนี่ย
อือหือ
ถ้าเรากลับมามาสำรวจ แล้วก็ตรวจสอบดูพี่ว่ามากกว่าครึ่งหนึ่ง ไม่ได้มีเงินลงทุนถึงขนาดว่าจะต้องไปลงที่
อ๋อ
ตึกนี้เดือนแสน
ค่ะ
ยิ่งจุดมากเราก็ต้องใช้สายเพิ่มมากขึ้นลูกน้องมากขึ้นค่าแรงทุกอย่าง
ใช่ ค่าใช้จ่ายเยอะ อืม
แล้วไม่ได้หมายความว่า ไปถึงปุ๊บอ่าอ่านิกเซ็นสัญญาจ้าว่าจ้างพี่ให้ติดตั้งอพาร์ตเมนต์ทั้งหมดมีอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบห้อง
ค่ะ
นิกไม่ได้ให้เงินพี่ทั้งหมดทีเดียว
ถูก อืม
อาจจะให้มาแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นการมัดจำใช่
เครดิตกี่เดือนกี่เดือนก็ว่ากันไป
ใช่
อืม
ทีนี้ไอ้เรื่องการที่เราจะเอาเงินเรือนแสนเนี่ยไปลงทุนจนกว่าลูกค้าเจ้าของเนี่ยเขาจะพอใจแล้วก็จ่ายเงินกลับมาเนี่ย
อืม ค่ะ
ค่อนข้างน้อยนะ
โอ้
ค่อนข้างน้อยค่อนข้างน้อย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ราคาของชุดงานระบบ ถูกลงแน่นอนปีหน้า
ค่ะ
ถูกลงด้วยปัจจัยคือ ตั้งแต่หลังจากปี ห้าสิบสี่ มาเนี่ย
ค่ะ
ห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยการแข่งขันในระบบของงานระบบ สมบูรณ์แบบมากขึ้น
ค่ะ
มีผู้ผลิตสนใจมากขึ้นกลุ่มลูกค้ารับรู้มากขึ้น
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อการแข่งขันมากขึ้น ปริมาณในการขายก็มากขึ้นด้วย
ใช่
นั่นส่งผลทำให้ต้นทุน แล้วก็ราคาขายรวมทั้งโปรโมชั่นเนี่ยต้องถูกลง
อืม
อืม
แล้วในเรื่องตัวช่างอ่ะ
เรื่องของช่าง
อือฮึ
มากขึ้น
อืม
คนที่ติดได้มากขึ้น
ค่ะ
คนที่ติดเป็นมากขึ้น
ค่ะ
เมื่อคนที่ทำได้มากขึ้น ติดเป็นมากขึ้น มันไม่ใช่ธุรกิจเฉพาะแล้วว่าจะต้องเอ่อสมมุติจังหวัดนนทบุรี
ค่ะ
งานระบบต้องนึกถึงนิกเลยคนเดียว วันนี้ไม่ใช่แล้ว
อืมเออใช่ใช่
วันนี้เนี่ยสามารถที่จะทำได้ทุกคน
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเมื่อการแข่งขันมากขึ้น ปริมาณขายมากขึ้น ผู้ผลิตก็มีหน้าที่ที่จะต้องพัฒนาทั้งคุณภาพ แล้วก็ต้นทุน
ใช่ใช่
ไปด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ช่างติดตั้ง ก็ต้องพัฒนา
ใช่
พัฒนาเกี่ยวกับหนึ่งก็คือการสรรหา
ความรู้ต่างๆอืม
สินค้าต้นทุนความรู้ใช่ไหมคะ
อืมฮึ
พัฒนาให้ทำได้รวดเร็วมากที่สุดเพื่อที่จะลดคอสลงมา
ใช่
แล้วก็คือในคอสส่วนนั้นแหละให้กับเจ้าของอพาร์ตเมนต์นั้นไป
อืมใช่
นะคะ
นี่ก็คือแนวโน้มการตลาดนะคะที่จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
ส่วนเรื่องของอุปกรณ์หรือว่าสินค้าจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง
แนวทางของสินค้าในชุดงานระบบในปีหน้าเนี่ยนะคะ
ค่ะ
อย่างแรกเลยผู้ผลิตเนี่ยทุกรายตอนนี้ไม่มีใครขายแยกชุดแล้วนะ
อืม
สำเร็จรูปเท่านั้น ไม่งั้นเนี่ยตลาดไม่เอาเลย
ค่ะ อุ้ยมันยากอ่ะก็เราทดสอบมาหมดแล้วอืม
ใช่ ฉันมี combine เธอมี booster
เอ อ
ฉันโทรสั่ง booster ได้ combine
อือฮึ
ใช่ไหมคะ ธุรกิจในปีหน้าเนี่ยแนวทางของสินค้าอย่างแรกเลย ถ้าเกิดว่าคุณจะขายเป็นชุดงานระบบ ออกมาเลยเนี่ย
ค่ะ
ต้องสำเร็จรูป
ใช่
เสียบปุ๊บใช้ได้เลย
ใช่
ใช่ไหมคะก็คือชุดงานระบบสำเร็จรูปโฟกัสไปเลยตรงที่
อืม
สมมุติว่าเป็นสินค้าแบบสิบสี่ช่อง
ค่ะ
ทั้งอาคารก็จะดูแบบสิบสี่ช่องนั้น
อือฮึ
เหมือนกันหมดทั้งอาคาร save ต้นทุนนะคะแต่เราต้องดูเหมือนกันทั้งอาคารนะ
อืม ค่ะ อืมอืมอืม
อ่าใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยชุดแรก หากจะเป็นธุรกิจงานระบบต้อง สำเร็จรูป
อืมค่ะ
ทีนี้ มีอีกเรื่องหนึ่งที่ จะเป็นธุรกิจของงานระบบที่เป็นสินค้าเนี่ยมา แชร์ส่วนแบ่งอย่างแน่นอนก็คืองานระบบประเภท
ค่ะ
เอ็ม แซด
เอ็ม แซด เป็นชื่อใหม่ด้วยแล้วมันแตกต่างยังไงกับงานระบบชุดเก่าที่เรามีอะคะ
เอ็ม แซด เนี่ย Master Satellite
อ่าฮะ
Master Satellite หมายความว่ามันเป็นระบบของจานที่เราติดเอาไว้
ค่ะ
สมมุติสองใบ
ค่ะ
ใช้ Active Switch ตัวหนึ่งนะคะแล้วก็กระจาย
อ่าฮะ
Receiver เนี่ยไปห้องละ เครื่องห้องละเครื่องห้องละเครื่องห้องละสองเครื่อง
อื ม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยระบบนี้จะเป็นการดูแบบอิสระ
คือจะไม่ได้มา fix แล้วว่าคุณจะต้องรับชม สิบสี่ ช่องกับชุดงานระบบที่เรามีให้
ใช่ ใช่ ใช่
อ๋อ
ถามว่าทำไมมันถึงต้องมีระบบนี้เข้ามาด้วยทุกวันนี้เนื่องจากช่องที่มันมีมากขึ้น
ค่ะ อืม
ความต้องการแล้วก็การรับรู้ของกลุ่มลูกค้า end user ที่เข้าพักอาศัยของเราเนี่ยพอเขาทราบมากขึ้นเนี่ยมันเหมือนมันเป็น
ค่ะค่ะ
มันเป็นแรงกระตุ้นแล้วก็เรียกร้องให้เราเนี่ยจัดการระบบเนี่ย
ใช่
ลงเข้าไปสู่ระบบนั้น
เพราะอย่างบางคนมีบ้านอยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมกลับไปเนี่ยก็คือมันจะดูชุดแบบอิสระอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่
เราเห็นตั้งหลายช่องอ่ะที่เราชอบดูอย่างสมมติ
ใช่
Workpoint ที วี อย่างเงี้ยมีช่องใหม่เข้ามา
ค่ะ ใช่
อพาร์ตเมนต์นั้นเนี่ยอาจจะ มีอยู่แล้ว สิบสี่ ช่องอย่างที่บอกแล้วคือไม่ได้อัปเดตไงว่ามีช่องใหม่ๆอะไรบ้างแล้วพอเขาเห็นเขาก็เรียกร้องสิก็เขาชอบอ่ะเออ
ใช่ ค่ะ ใช่ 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 มันก็กลายเป็นความต้องการเนี่ยมันมันไม่จำกัดทีนี้เนี่ยความต้องการเนี่ยมันมีหลากหลายมากอยู่ในอพาร์ตเมนต์เดียวกัน
อืม ค่ะ
ไอ้สิบสี่ช่องก็จะไม่ใช่ทางเลือกของเขาแล้วแต่ว่ากลุ่มที่สองเนี่ย
ค่ะ
จะต้องเป็นอพาร์ตเมนต์ที่มี ระดับค่าครองชีพสูงกว่ากลุ่มแรกนะจำเลยนะ
ใช่เพราะมันต้องจ่ายเพิ่ม
ใช่ค่ะมันต้องใช้เงินลงทุนสูงกว่า
อืม ใช่
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยระดับค่าครองชีพของเขาเนี่ยก็จะต้องสูงขึ้นไปด้วยพอเวลาเราไปเสนอเนี่ยแนวทางงานระบบสองอย่างก็คืองานระบบหนึ่งสำเร็จรูป
ค่ะ ค่ะ
สองคือ เอ็ม แซด พอเวลาเราจะไปเสนองานเนี่ยพี่คิดว่าเรามองตึกเนี่ยเรารู้คร่าวๆเลยนะว่าชุดเนี้ยใช่สำหรับเขาหรือเปล่า
อือฮึ ค่ะ ใช่
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่จะสังเกตได้ก็คือราคาค่าเช่าห้อง
ใช่ใช่
เนาะ
สามพันอัพอย่างเงี้ย
โอ้ใช่ไหมหรือว่าบางทีคือแบบเป็นแบบคอนโดห้องชุดอะไรอย่างเงี้ยเออเราจะต้องอาจจะนำเสนอแยกเพราะว่าบ้านหนึ่งเนี่ยอาจจะมีหลายจุดอะไรอย่างงี้เป็นห้องคุณพ่อคุณแม่คุณลูกอะไรก็ว่าไป
ใช่ อะไรอย่างเงี้ย ใช่ ใช่ แต่พี่พี่พี่อยากจะเสนออย่างนี้นะ
อือฮึ
ถ้าเกิดว่าเราเนี่ย เชื่อในแนวทางที่พี่ให้ว่าเออเนี่ยแนวทางสินค้าเนี่ยจะต้องมาสองประเภทนี้อย่างแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
อย่าให้ลูกค้าเป็นผู้เลือก
ใช่
เพราะว่ามันจะไม่ตรงประเด็นแล้วมันจะสับสนพอเวลาสับสนมากๆคนก็จะเลิกนะตอนเนี้ย
ถูก ถูกถูก
ไม่คุยด้วยเลย
ไม่ค่อยมีความอดทนคืออดทนน้อยลงอ่ะเออมันอาจจะมีเรื่องราวของข้อมูลข่าวสารที่มันมากด้วย
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เออแล้วก็จะมีความอดทนในเรื่องต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยไปด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นอ่ะ นี่ก็คือไกด์นำทางนะคะสำหรับคนที่จะเข้าไปนำเสนอเกี่ยวกับงานระบบสำหรับปี
อืม
ห้าห้า สามารถที่จะเอาไปปรับใช้ได้ ข้อไหนนะคะที่ปรับใช้แล้วเกิดผลอย่างไรเนี่ยสามารถที่จะนำมาเป็นตัวอย่างคือเสนอเข้ามานะคะแล้วเราก็จะพิจารณาออกอากาศอีกทีนะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้รายการ Satanswer ของเราหมดเวลาแล้วค่ะ ลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ